ครับสตาฟอย่าเข้าไปครับอย่าเข้าไปครับอย่าเข้าไปครับน้องเบนดูเลยครับทีมงานดูแลด้วยไม่เอาครับอย่าถึงเนื้อถึงตัวผู้ตัดสินครับอย่าถึงเนื้อถึงตัวผู้ตัดสินนะครับ เริ่มเกมครึ่งแรกครับ ยิงเย้ยแอบดูเหนียวจริงๆครับจบมาแอบดูครับซ้ายล้วนๆของหมอแจ็คครับ ซ้ายโยนหน้ากลัวครับชกโอ้โห เบียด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 โอ้โห นั่งได้นอนได้ยิงได้แบบเตางอยโอ้โห โอ้ยนักเตะพม่าครับนั่งได้นอนได้ยิงแบบเตางอยครับ เซตบอลขึ้นมาครับแหวกครับคำก้อน จังหวะนี้คำก้อนเรียกฟาวได้ครับครับอย่าพังป้ายครับกองเชียร์ถวายครับทีมงานช่วยดูแลด้วยครับทางด้านนะครับถอยห่างออกมาครับอย่าไปท้าป้ายนะครับ รบกวนท่านด้วยครับอย่าท้าป้ายครับขอบคุณครับและยิงโอ้โห เรียบร้อยครับโอ้โห โอ้โหจากการยิงของเบอร์3ครับ HIMHIM X น้องเชลซีสตาฟอย่าเข้าไปครับในสนามครับสตาฟอย่าเข้าไปครับอย่าเข้าไปครับอย่าเข้าไปครับน้องเบนดูเลยครับทีมงานดูแลด้วยไม่เอาครับอย่าถึงเนื้อถึงตัวผู้ตัดสินครับอย่าถึงเนื้อถึงตัวผู้ตัดสินนะครับถามได้ด้วยครับด้วยวาจาที่สุภาพเรียบร้อยทีมงานดูแลผู้ตัดสินด้วยครับอาจารย์เอสนะครับดูแลด้วยนะครับดูแลด้วยอย่ากูเข้าไปนะครับนักเตะจากบ้านกระเฉดนะครับ รบกวนนักกีฬาทุกคนอย่าเข้าไปนะครับไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่าเข้าไปครับนะครับไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่าเข้าไปครับรู้ชนะรู้อภัยครับเคารพการตัดสินของผู้ตัดสินครับเพื่อเป็นขวัญใจมิตรแฟนบอลทุกท่านที่นั่งชมเราอยู่นะครับพอชนเมื่อกี้ครับHIMHIM X น้องเชลซีครับไม่ขอกำแพงครับถือว่าบอลนิ่งครับ เลือกที่จะขโมยยิงได้ครับกรณีน้องเชลซีไม่ขอกำแพงครับ ไปกันต่อครับ บากระเชทวายิงโอ้โห ซุปเปอร์เซนต้องปัดโอ้โหบอลจะเข้าอยู่แล้วครับตั้งมาแล้วเอาครับขึ้นไปโค้งโอ้ จังหวะนี้ครับก็ไปจับมือครับโอเคครับน่ารักมากครับก้อนครับเจอใบเหลืองทันทีครับคนนี้เรียกกำแพง และถ้าคุณจะเล่นเร็วครับสามารถกดบอลกับพื้นครับเป็นการลักไก่ลักเป็ดยิงได้ครับ ทีมต้องมีลายเซ็นเป็นลายลักษณ์อักษรถูกต้องเบียดครับต้องเล่นกันแบบแฟร์เพลย์ครับมีน้ำใจนักกีฬาลูกแพ้ลูกชนะลูกอภัยก็เสมอโยกครับมองหาตัวเชื่อมโยกแตะเทิร์นโยกแตะเทิร์นทอนฟาวเฟรมยกมือไหว้กับเฟรมไปฟาวเฟรมโดนจับฟาว สัญญาณมา หลอกจังหวะแรกซัดจังหวะสองจุดตกลงโอ้โหเรียบร้อย ในเชิงลูกหนัง7 คน เอาครับบอลยาวๆยิงโอ้โหในซีซั่นนี้ครับรบกวนทุกท่านครับอยู่บนอัศจรรย์ด้วยดูครับจังหวะแทงบอลหลุดมาทางขวาป้าเฟรมใหญ่เปี้ยงเรียบร้อยคำกรเสียงอีสาน เติมเอาครับเปิดขึ้นมาเอาแล้วครับบอลแนน เอียงติดครับต่อยาวๆย้อยโอ้โห จอก เยี่ยงย้อย ลึกมันแม่นมากแล้วแทงบอลทางลึกโลเทิร์นโลเทิร์นยิงแตะบอลเร็ว super save โอ้เจอใบแดงครับ ตัวสุดท้ายครับของทีมงานHIMHIMเอ็กเชลซีครับกำแพง4ครับเชลซีสัญญาณมา ยิงย้อยเรียบร้อย แทงต่อเกสซังเกสซังยิงโอ้ยชนคาน ยิงไกลๆเชฟโอ้โหครับทำลายจังหวะได้จากน้องHIMHIMเชลซีซ้ายยิงโอ้ยฝั่งซ้ายว่างจริงๆครับโยกยิงย้อย ยิง หลุดออกไปโอ้โห และ หมดเวลาการแข่งขันครับขอเสียงตบมือครับให้กับบอลคู่นี้ครับบุญทูดวลกับประตูบากเชนเอ็กทวายเมียนมา เปียงเรียบร้อย มีนักแฟนบอลทุกท่าน ช่วยกัน นิ่ง ปังเรียบร้อย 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 เปียงโอ้โห ปังเรียบร้อย ปังเรียบร้อย มีนักแฟนบอลทุกท่านช่วยกัน นิ่ง ไป โค้ชนายซัดข้ามคานครับ เปียงติดเซฟโอ้โห เปียงโอ้โห โอ้โหเชื่อจะเหลือครับเพื่อเข้ารอบสองครับ super save เซฟเพื่อไปต่อHIMHIMเอ็กน้องเชลซี ปองโอ้โห ไม่เข้า เปียกเรียบร้อย ปังเรียบร้อยโอ้โห ปังเรียบร้อย ปังเรียบร้อย ปุทูยิงเรียบร้อย ยิงเพื่อเสมอเพื่อไปต่อครับ super save จากภูมิครับเซฟเพื่อเข้าสู่รอบสองครับมิตรแฟนบอลที่น่ารักทุกท่านครับช่วยกันนิ่ง ปียังไม่เข้าโอ้ยเฮ้ยพลิกนรกแตกโอ้โห ความได้เปรียบอยู่ที่ทวายสองครั้งสองครั้งทำไม่ได้ครับสุดท้าย HIMHIM X น้องเชลซีโกงความตาย พลิกนรกแตกจริงๆครับโอ้โห เชิญทั้งสองทีมจับไม้จับมือกันก่อนครับจับมือก่อนครับทวายครับทุกท่านเลยครับดินเชิญครับเล่นดีมากครับโอ้โห สองครั้งมาครับ เชิญนักเตะ HIMHIM น้องเชลซีจับมือนักเตะด้วยครับ HIMHIM ครับเชลซีจับมือเพื่อนด้วยครับ เอาครับครับป้องแนนเชิญทุกท่านครับจับมือคู่ต่อสู้ด้วยครับนักเตะจากทวายครับ ก็ขอบคุณครับนักเตะบ้านกระเฉดทวายครับวันนี้คุณโอกาสเยอะจริงๆครับสองครั้งสองคราวครับทำไม่ได้ครับแม้แต่ถือว่ารายการนี้คุณได้ถึง7ดาวจริงๆครับ